เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามีร้านที่เอาจริง ๆ คือถ้าพูดถึงมันฝรั่งทอดหลายๆคนจะนึกถึงว่าเฟรนช์ฟรายเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาเราจะเรียกเฟรนช์ฟรายไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า มันฝรั่งทอดของเขาเนี่ย เส้นจะยาว โอ๊ย เป็นเฟรนช์ฟรายเส้นยาวเจ้าแรกในประเทศไทย
เราจะเรียกอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะลักษณะการหั่นเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าถ้าเฟรนช์ฟรายจะต้องหั่นสั้นๆ เป็นชิ้นสั้นเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเฟรนช์ฟราย
จะหั่นเป็นแท่งๆ แต่ว่าแบบนี้คือจะเรียกว่าอะไร
นะครับแต่ลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นเส้นยาวเป็นสปาเกตตี้หรือว่าบะหมี่ยาวๆเลย
เอาเป็นว่าไปถามเจ้าของร้านเขาไหม
ใช่นะฮะ คิดยังไงกำเนิดไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นมาตกลงเราจะเรียกว่าอะไรกันดี
โอเค โอเคจากร้าน
ครับ
Munti Fries ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มานะ สวัสดีค่ะ
พี่มานะนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเค
มาพร้อมกับเจ้าของกิจการเลย
ใช่ครับผม
มา
นะ
เป็นเจ้าของครับ
น้องอะไรจ๊ะ
จูครับ
น้องจูเป็นเจ้าของ
น้องจู
และพี่มานะเป็นใครอ่ะ
ใช่ครับ เป็นคนทำงานเนี่ยแหละครับ
พี่มานะเป็นผู้คิดค้นเหรอ
ใช่ครับ
คราวนี้อยากรู้ว่า ถ้าเราไม่เรียกเฟรนช์ฟราย เราจะเรียกว่าอะไร
มันฝรั่งเส้นสดทอดกรอบ
มันฝรั่งเส้นสดทอดกรอบครับ
มันฝรั่งเส้นสดทอดกรอบ
อ๋อ
ไอเดียมาจากอะไรคะ
ก็คือลูกชายชอบทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบ
ครับ
ลูกชายก็คือ
ครับ
โถ่เอ้ยนี่หลอกพี่นี่
แล้ว เรา
พี่ก็ไม่กล้าถามต่ออ๋อนี่เจ้าของนี่พ่อเจ้าของ
เรา เรียกบุ เดี๋ยว เราเรียกบุพการีว่าคนทำงานนะ โจ
เขาเล่นกันได้เขาเล่นกันได้แย่กัน
อันนี้แย่หยอกหยอกครับ
หยอกครับหยอก
สนิทกันสนิทกัน
ครับ
ครับ
คุณพ่อแล้วคือคุณพ่อเป็นคนคิดค้น
ใช่เขามาถามว่าอยาก ทานมันฝรั่งแบบ
อ่ะฮะ
เป็นเส้นอ่ะป้าทำได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวป้าทำอาชีพอะไรทำไมลูก request อะไรกับป้าได้อ่ะ
เป็นช่างครับเป็นชอบประดิษฐ์อะไรพวกนี้ครับ
เป็นช่างครับ ชอบประดิษฐ์ชอบประมาณนั้น
สารพัดช่างทำได้ทุกอย่างก็
เดี๋ยวนะ
ครับ
ใช่
ป้าไม่
เลยคิดว่า
ครับใช่
ได้เป็นเชฟด้วยนะ
พ่อเนี่ย นะน่าจะทำเครื่องมืออะไรก็ได้ทำให้ไอ้เฟรนช์ฟรายเนี่ยมันยาวออกไปได้
ครับ
ใช่แล้วคราวนี้ว่าเขาก็เป็นคนชอบทานมันฝรั่ง
ฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยถามว่าทำมันฝรั่งให้เป็นเส้นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ไหม
อือฮึ
เขาก็บอกเผื่อจะทำแล้วเอาไปออกขายตามตลาด
อ๋อจะทำธุรกิจ
เอาลูกจะสร้างงานสร้างอาชีพแล้วนะ
สร้างงานให้
ครับ
ป๊าช่วยหน่อย
พ่อ
ก็เลยลองทำดูก็
ครับ
แสดงว่ามันต้องเริ่มจากเครื่องมือก่อนใช่ไหมพี่
เป็น ใช่ครับต้องมีตัวนี้
ใช่ครับ เป็นตอนนี้ครับ
นะฮะพ่อก็เลยนะครับคิดค้นเครื่องมือขึ้นมา
เอ๊ะ อันนั้นสว่านนี่
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็เลยเอามาเป็นตัวช่วย
ครับ
ครับครับ
ในการทำมันฝรั่ง
ดัดแปลง
หมุน
ป้าทำให้ดูได้ไหมหรือจูจะทำ
เดี๋ยวให้ป้าดีกว่าป้า
อ่ะ
อ่ะป้าดูป้าทำ
ให้ป้าโชว์
เอาเลยนะฮะ
เอาเลยครับ
แทนแทนแนแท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 น หุย
เสร็จแล้วครับประมาณนี้
เสร็จแล้วครับ
ป้า
ลูกหนึ่งครับ
นี่ครับ
ปั่นอย่างนี้ออกมาแล้วได้อะไรออกมาโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
ก็เดี๋ยว
อ๋อก็ได้มันฝรั่งออกมาเป็นเส้นโอ้ยยาวจริงๆด้วยอ่ะ
นี่ครับ
อันนี้คือเป็นที่มาของมันฝรั่งเส้นสดทอด
ครับใช่ครับ
ถูกไหมเพราะว่า
มันก็จะเป็นเส้น
ไม่ได้มีผสมแป้งไม่ได้อะไรเลยก็คือมันฝรั่งล้วนๆเลย
สดๆเลยฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ป๋างั้นถามอย่างหนึ่งว่าไอ้มันฝรั่งต้องเลือกชนิดมันไหม
ต้องครับต้องเลือก
ต้องเลือกครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นมันฝรั่ง สายพันธุ์พิเศษนะครับ
นี่นุ้ย
แต่ผมไม่บอกหรอกพันธุ์อะไร
ความลับทางร้านความ
กลัวเลียนแบบ
ใช่
ลับทางร้านขออนุญาตไม่บอกชนิด
ครับ
อ่ะ
ว่ามันชื่ออะไร
โอเค
ลักษณะของมันพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไง
มันเหนียวเหรอ
คือตัวนี้เก็บไว้ได้ประมาณ3 เดือนครับก็
ฮะ
ใช่เนี่ยครับอันเนี้ยแบบนี้ครับเก็บไว้ได้3
อ๋อความกรอบของเนื้อเขาเนี่ย อยู่ได้ถึง3 เดือน
ใช่ก็
แสดงว่าลองมาแล้วหลายพัน
ลองมาแล้ว
ลองมาหมดแล้ว
โอเค
เอาทอดเลย
ทอดยังไงอะทอดเลยค่ะ
ทอดก็เดี๋ยวใส่ถาดนี้
อ๋อต้องใส่ด้วย
ใส่
ใช่ครับ
ทำไมอะ
ตะกร้า
ถ้าไม่ใส่มันจะแผ่กระจายเหรอ
ดีใจได้
ใช่ครับอันนี้คือเราใส่ตรงนี้แล้วอันเนี้ยครับมันเป็นบล็อกพอเสร็จแล้วปุ๊บเราปุ๊บได้เลย
อ๋อ
อ๋อใส่กล่องได้เลย
ครับ
จูลองทำให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆดิให้แบบคนเดินกินน่ะให้คนเดินกินแล้วเป็นพัดน่ะจู
ยังไงครับ จริงๆทำแบบนั้นแล้วครับแล้วเขาบอกว่ามันเลอะทำแบบเดิมดีกว่าเขาบอก
อ๋อ
หยอกหยอกครับหยอกหยอก
เยี่ยมเอามาแล้วฮะลงนะฮะลงกระทะแล้ว
อ่ะ
ไปสองตะกร้าทอดไปสองตะกร้า
นะครับ
ทยอยลงได้เลยนะคะ
ความร้อนเนี่ยแค่ไหนครับร้อนมากไหม
ก็สดเลยฮะ
ประมาณ
น้ำมัน
อ่ะทอดแล้ว
200 องศาเซลเซียส
โอ
อุ้ย 200โอ
้
ครับ
ใช้น้ำมันอะไรครับ
เคความร้อน 200ไป
น้ำมัน
พืช
พอไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยว
อันแน่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ความลับไปทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ก็
เราไม่ได้
ไปลง อุ้ยเสียงสวย
ทอดประกอบ
โอ้โห สักพักเราจะมีไอ้นี่ป่ะ
ครับ
ปี๊บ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 แล้ว เป็นน้ำอ่ะ
ได้ลมได้ลมได้ลม
ประมาณ3 นาทีก็เสร็จแล้วครับ
ระหว่างรอ กินเลยได้ไหม
ได้ครับอันนี้ ลองชิมเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ ลองเลือกสักรสหนึ่งครับ
หรอ ชีส
20 บาทครับ
ขายดีไหมครับ
เอาเลยครับฟรีเลยครับ
จู
เอาเลยครับ
พ่อขายดีไหมเนี่ยขายดีไหม
ขายดีฮะ
ขายดีนะ
ไปเดียว
ครับ
พ่อขายที่ไหนคะเนี่ย
ขายอยู่ที่บ้านฮะ
คลองสองบอกเขาไปคลองสอง
คลองสองลำลูกกาครับ
อยู่ที่รังสิตครับคลองสองลำลูกกาครับ
อ๋อ โอเค
ซึ่งก็เป็นที่ตั้งบ้านใช่ป่ะ
ครับ
กินแล้วนะ วิหอมอ่ะ เฮ้ย กรอบจริงๆด้วยอ่ะ
เพลิน
ครับ
เดี๋ยวรอกินร้อนๆนะฮะเส้นสดๆ
ได้ครับ
นี่ขนาดแบบไม่ร้อนนะมันกรอบแบบอันนี้ที่บอกว่ากรอบนานใช่ป่ะ
ครับ
อยู่ประมาณ2 ปีใช่ป่ะ
ประมาณนั้นครับ3 เดือนครับ3 เดือน
อ้าวเรียบร้อยฮะเอาละครับเดี๋ยวมาชิมนะฮะ
เรียบร้อย
อร่อยสุดเลยเอามาเลยเอาอร่อยสุดเลย
นะครับ
โอ้ย
ผมจัดให้มา
จูป้าขออร่อยสุดเลย
ป้าไปทำเต็มพิกัดเลยนะ
แทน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 
ประมาณ
ที่เดียวในประเทศไทยนะฮะอาจจะเป็นที่เดียวในโลกด้วยซ้ำนะฮะ
เดี๋ยวต้องถือโชว์กล้อง
สิทธิบัตรพ่อจดใช่ไหม
ป๊าป๊าจดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ป้าเล่าให้ฟัง
สิทธิบัตร
จบเรียบร้อยครับ
หน่อยนี้
ของสิทธิบัตรของเครื่องที่ทำ
ของอะไรฮะ
ของเครื่องหมุนมันฝรั่งครับ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
อ๋อ ว้าว
ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอุ้ยชีสดิป
แต่ทำแพงหน่อยครับเพราะว่าอันนี้เหมือนเขาไปทำกับเหมือนเป็นผู้หญิงด้วยครับก็เลยเสียไปเยอะหน่อย
เอาละ
เดี๋ยวไม่ได้กินไอ้ชามเนี้ย
แล้วตะเกียบมามาป่ะ ตะเกียบมามาป่ะ
เดี๋ยวป้าเอาไอ้ครีมเนี่ยฟาดหัว
ไม่เกี่ยว นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หน้าตาอาหารประมาณนี้
อุ้ย
ป้าทำให้ผมด้วยทำให้ผมอันนึง
ครับครับ
อุ้ยสวยอ่ะ หอม
ครับขออนุญาต
อิตาดากิมา
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ฟครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพร้อมกันพร้อมกัน3 4นี่
เอาเร็วๆโชว์แล้ว
เราทอดคอนดอกมา
ราคา1ถาดเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
50 บาทเท่านั้นนุ้ยเราสองคน100
50 บาท
กินได้ยัง
กินได้แล้วลุย
โอเค
เออ
โอ๊ย
เอามาเลยเอาเลย
จะกิน
อืม
หน้าเอาก็สามพันต่อ
อืม
แม่เราใส่กล่อง
ไปกล่
อืม
องเล็กเอามา
อุ้ยอร่อยอ่ะ
กล่องเล็กไม่ได้เอามา
อืมอืม
ไงบ้างครับ
นี่มันแบบเบ้า
ดี
อืม
ดีมาก คุณผู้ชม
หวานมันเค็มกลมกล่อมกรอบ
อร่อย จะบอกเลยว่า ถ้าให้ลูกกินอันนี้นะลูกไม่กินข้าวเลยเชื่อนุ้ย
ตัว
อันนี้ครับทิชชู่ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ
เลอะเหรอคะที่กินมูมามเนาะ
เลอะเทอะ
ไม่เลยครับไม่เลย
พ่อหนูขออันนึงอ่ะหนูขออย่างหนึ่งพ่อทำให้มันเป็นแท่งๆได้ไหมแท่งๆ อุ้ยแล้วด้วยความโปร่งความโปร่งความบาง
อืม
ความกรอบคือด้วยความบางพอดีแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อว่าน้องเลือกมันฝรั่งได้ดีมากๆเพราะว่ายังมีความแบบว่าเหนียวนุ่มอยู่อะแล้วแบบ ชีสพวกเครื่องดิปพวกนี้นี่คือแบบใช้เวลานานไหมจ๊ะกว่าจะแบบผงนี้เข้ากับอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็วันเดียวครับไปซื้อที่แมคโครครับ แก้ว
ฉันก็ไปนะแมคโครฉันก็ไม่เห็นได้รสนี้นะ
อร่อยมากอยากให้ลองนะฮะร้านเราอยู่ที่ไหนฮะเปิดวันไหนยังไงบ้างครับพ่อ
อยู่ที่บ้านไงเขาก็บอกอยู่
ร้าน
อยู่ลำลูกกาคลองสอง
ที่บ้าน
บ้านอยู่ไหนพ่อ
ครับ ลำลูกกาคลองสองครับ
ลำลูกกาคลองสอง
จังหวัดปทุมธานีครับ
ปทุมธานีนะฮะ
ขายอยู่หน้าบ้านเลยเหรอคะ
ครับ
ครับเราทำเหมือนแบบเป็นคาเฟ่น้อยๆครับ
อืม
มีหมายเลขโทรศัพท์ให้พ่อโทรไปก่อน
0971079156ครับ
เดี๋ยวลาตรงนี้ขอบคุณพี่มานะนะฮะแล้วก็จูด้วยนะครับขอบคุณนะคร
นะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ ก่อนที่ไปอร่อยต้องลาท่านผู้ชมแล้วล่ะหมดเวลาแล้ว